อ่ะนักเรียน พอดีว่ามีเพื่อนถามมานะคะ ข้อที่หก โอเค เดี๋ยวเรา ไปดูโจทย์ข้อที่หกกันนะ เดี๋ยวครูเปิดเป็นแชร์หน้าจอนะคะ โอเค ตอนนี้เรามาดูโจทย์ข้อที่หกกันนะคะ เชียงใหม่อยู่ห่างจากกรุงเทพ เชียงใหม่นะคะ อยู่ห่างจากกรุงเทพ ข้อที่หก เชียงใหม่อยู่ห่างจากกรุงเทพหกร้อยเก้าสิบหกกิโลเมตรนะคะ ในกรณีที่เป็นเครื่องบินนะคะ อ่าเชียงใหม่ กับ กรุงเทพนะคะ เครื่องบินบินจากเชียงใหม่ไปบินจากกรุงเทพไปถึงเชียงใหม่นะคะเครื่องบิน บินตรงไป จากกรุงเทพไปถึงเชียงใหม่นะคะเครื่องบินไม่ต้องบินอ้อมนะอันนี้นะ ทั้งหมดระยะทางหกร้อยเก้าสิบหกกิโลเมตรนะคะ ด้วยความเร็ว แปดร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วทีนี้เขาให้ถามว่าเวลาที่เครื่องบินตัวเนี้ย บินไปเนี่ย จะใช้เวลากี่ชั่วโมงใช่ไหมอ่าเราก็เทียบสูตรมาเลยนะคะจาก v เท่ากับ s ส่วน t นะคะ หาค่า t เท่ากับ s ส่วน v นะคะ s ก็คือ หกร้อยเก้าสิบหกกิโลเมตรนะคะ ส่วน v ก็คือแปดร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่ได้จะได้เป็น หกร้อยเก้าสิบหกหารด้วยแปดร้อยใส่เครื่องคิดเลขมาก็จะได้เป็น ศูนย์จุด แปดเจ็ด ชั่วโมงนั่นเองนะคะนี่คือคำตอบของข้อข้อที่หกนะ อ่าไหนๆก็อัดแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูข้อที่เจ็ดกันเลย อ่าเรามาดูในส่วนของข้อที่เจ็ดนะคะนักเรียน ข้อที่เจ็ดถามว่า วัตถุหนึ่งเคลื่อนที่ตามแกน x ซึ่งมีตำแหน่งวัตถุณเวลาใดๆกำหนดด้วยสมการอ่าให้สมการมานะคะ เมื่อ x มีหน่วยเป็นเมตรและ t มีหน่วยเป็นวินาทีอยากทราบความเร็วนะคะความเร็วให้ x มาให้หา v หา v นะคะ ให้ ฟังก์ชัน x มานะคะก็คือ สอง ที กำลังสามบวก ห้า ที กำลังสองบวกห้านะคะทีนี้การที่เราจะหาอัตราเร็วจะได้เท่ากับ ลิมิตเดลต้า t เข้าสู่ศูนย์ของ x ของ t บวกด้วย delta t ลบด้วย x ของ t นะคะ แล้วก็หารด้วย delta t มันก็จะเท่ากับ d x by dt ใช่ไหมคะอ่าเราจะจับตัวนี้กับตัวนี้มาเท่ากันนะคะ โอเค เราก็จะเป็น นะคะ เราก็จะเป็น v เท่ากับ dx by dt เพราะฉะนั้น x ตัวนี้นะคะ x ตัวนี้มันก็คือ d ของ สอง t กำลังสาม บวก ห้า t กำลังสองบวกห้านะคะ by dt นะคะ ทีนี้เราก็จะแยกนะคะเป็นสอง คูณด้วย d ของ t กำลังสาม by dt นะคะ บวกด้วยห้าคูณด้วย d ของ t กำลังสอง by dt แล้วก็บวกด้วย d ของห้านะคะ by dt จาก กฎที่ครูใส่เข้าไปให้นะคะ ถ้ามันเป็นตัวเลขหรือเป็นค่าคงตัวตรงนี้จะมีค่าเท่ากับศูนย์นะคะ ส่วนตรงนี้ทำยังไงนะคะก็คือ ตรงนี้จะเป็นสองใช่ไหมคะ คูณกับ d ของ t กำลังสามก็คือเอาสามคูณด้วย t กำลังสามลบหนึ่งนะคะ t กำลังสามลบหนึ่งก็คือ t กำลังสองนะคะสองคูณสามก็ได้หก t กำลังสองนะคะ อันนี้เราได้ของของตัวแรกมาแล้วนะคะ อันนี้ v นะ ต่อไปมาดูของตัวที่สองบวกด้วยห้านะคะ คูณด้วย t กำลังสองตัวนี้ก็เอาสองนะคะ คูณด้วย t กำลังสองลบหนึ่งนะคะ อ่ะก็จะเป็นบวกด้วยห้าคูณสองก็เป็นสิบนะคะ t กำลังสองลบหนึ่งก็คือ t ยกกำลังหนึ่งซึ่งก็คือตัว t นั่นเอง เพราะฉะนั้น ข้อที่เจ็ดตอบ v เท่ากับ t กำลังสองบวกสิบ t นะคะ อันนี้คือคำตอบของข้อที่เจ็ดนะคะ อ่าไหนๆก็มาแล้วเนาะอ่าไปดูข้อที่แปดเลยนะคะ ข้อที่แปด วัตถุเคลื่อนที่ในแนวแกน x อ่าให้สมการมานะคะ ให้สมการมา และให้หาค่าความเร็วอีกแล้วค่ะ หาค่าความเร็วนะคะ ข้อที่แปด หาค่าความเร็วก็คือ d x by dt นะคะ ซึ่ง dx มันก็คือ d ของลบยี่สิบ บวกด้วย สิบ t บวกด้วย t กำลังสองนะคะ by dt อ่ะทีนี้ <coughs> เราจะแยกนะคะ จะเป็น อ่า ก็จะเป็น d ของ ลบยี่สิบนะคะ by dt บวกกับ d ของ สิบ t นะคะ อ่ะ เอา สิบ มาไว้ข้างหน้า d ของ t นะคะ by dt บวกกับ d ของ t กำลังสอง by dt นะคะ จะเห็นได้ว่า <coughs> ตรงนี้นะคะ dt by dt ตัวเดียวกันหารกันได้หนึ่งนะคะ อ่า dt by dt ก็คือหนึ่งนะคะ ส่วนตรงนี้ มันเป็นตัวเลข เพราะฉะนั้นค่าคงตัวหรือตัวเลขจะได้ศูนย์นะคะ ดิฟแล้วได้ศูนย์ ตัวนี้เลขยกกำลังก็คือเอาเลขยกกำลังมาไว้ข้างหน้านะคะ เป็นสอง คูณด้วย t ยกกำลังสองลบหนึ่งนะคะ ก็จะได้เป็น สอง t นะคะ อ่ะ คูณไล่ไปเลยนะคะ นี่บวก อันนี้ศูนย์ บวกด้วยสิบคูณกับหนึ่งก็เป็นสิบนะคะ แล้วก็บวกด้วย สองคูณกับ t กำลังสองลบหนึ่ง ก็คือ t ยกกำลังหนึ่งนั่นเอง เพราะฉะนั้น ข้อนี้ อ๋อ เขาให้หาเวลาที่สามวินาทีนะคะ อันนี้เป็น v ของ t นะคะ ที่หาค่าได้ออกมา v ของ t จะมีค่าเท่ากับ สิบบวก สอง t นะคะ และเขาบอกว่าให้นักเรียนหา วินาทีที่สามที่ t เท่ากับสามนะคะ เพราะฉะนั้น v ของ t เท่ากับสามจะได้เท่ากับ สิบบวกด้วยสองคูณด้วยสามนั่นก็คือเอาสามเนี่ยเข้าไปแทนค่าใน t นั่นเองนะคะ สิบบวก สาม สอง หกก็เป็น สิบ อ่า เดี๋ยวนะคะ นักเรียนมีข้อผิดพลาดเล็กน้อยนะคะ อันนี้มันเป็น อ๋อ มันเป็นบวก t นะคะ โอเค ก็เป็นสิบหกนะคะ หน่วยเป็น เมตรต่อวินาทีนะคะ ต่อ โอเค สับสนเล็กน้อยค่ะ